สวัสดีค่ะ วันนี้มาแจกสูตรไก่ทอดกรอบ วัตถุดิบที่ใช้สามารถหาซื้อในร้านสะดวกซื้อทั่วไปได้เลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่สามารถทำให้น้องๆหนูๆทานได้นะคะ รับรองว่ากรอบอร่อย ไม่แพ้เจ้าดังๆเลยล่ะค่ะ ส่วนผสมที่เราใช้นะคะ ก็เป็นอกไก่หั่นเส้นจะแบ่งออกเป็น2ส่วนค่ะ มันฝรั่งเทสโต้นะคะ วันนี้เลือก2รสชาติค่ะ เป็นรสธรรมดาแล้วก็รสบาร์บีคิวค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแป้งชุบทอดนะคะ แล้วก็มีน้ำมันพืชค่ะ ไข่ไก่ใช้2ฟองนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ทุบมันฝรั่งนะคะ ทั้ง2รสชาติเลยให้ละเอียดนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ ใช้แป้งทอดกรอบนะคะ 1ช้อนโต๊ะนะคะ ตอกไข่เข้าไปค่ะ 2ฟองนะคะ แล้วก็ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ นั้นนะคะ นำอกไก่ที่เราหั่นเป็นเส้นไว้นะคะ ชุบกับไข่ค่ะ ตามด้วยขนมที่เราทุบไว้นะคะ แล้วก็นำไปพักไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะนำไปทอดกันค่ะ เทน้ำมันนะคะ ลงในกระทะนะคะ รอน้ำมันร้อนนะคะ แล้วก็นำไก่ลงไปทอดได้เลยค่ะ ใส่ทีละชิ้นนะคะ เดี๋ยวไก่จะติดกันค่ะ พอเหลืองกรอบแล้วนะคะ ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ เป็นไงบ้างคะ หน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยใช่ไหมคะ กรอบอร่อยแบบนี้เนี่ยต้องลองกันเลยนะคะ สูตรเด็ดนี้สุดยอดมากเลยค่ะ มาค่ะ มากินไก่ทอดด้วยกันค่ะ ฝากติดตามช่องนายแมนโผล่เล็กน้อยทาง YouTube Channel กดถูกใจและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ